Hey we go ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Final เกมที่มีการ play อันดุเดือดเร้าใจ แล้วหาที่ไหนไม่ได้ แล้วก็รวมถึงการทำลายล้างอันสมจริง ดูเดือดฉากแอคชั่นที่ราวกับหลุดมาจากในหนัง แต่ไม่ใช่ มันคือ gameplay ของจริง no cutscene คุณสามารถรังสรรค์ฉากแอคชั่นที่คุณต้องการ การต่อสู้อันดูเดือดและโลดโผน ที่มีแต่คุณเท่านั้นที่สามารถจัดสรรมันได้ คุณและ gameplay คุณเท่านั้น คุณสามารถโยนถังขยะไปเป็นระเบิด ทำให้คู่ต่อสู้ร่วงลงมา ทุกสิ่งที่คุณจินตนาการได้ เกมนี้สามารถทำได้หมด การทำลายล้างอันสมจริง ความโลดโผน แล้วก็การ play อันดูเดือด คุณสามารถเล่นมันได้แล้วได้ The Final เกมที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม เฮ้อเฮ้อ ไม่แปลกใจที่ผมเสียงในคลิปเบา
Reduced visibility to claim victory.
นั่น เราต้อง ไปยึดสีเหลืองตรงนั้นเพื่อเอาเงิน
Looks like our arena has loaded with.
ปังมาปังยิงกระจกไปเลยครับ เกมนี้อย่าไปกลัว
Contestants will want to leave an impression, though.
เกมนี้มันมากๆบอกตรงๆ ถ้าไม่เคยลองเล่นต้องลองเว้ย
Both teams to put their best foot forward.
ความโลดโผนที่ผมให้เต็มเลย แต่ระวังนะตกแบบตายกันมาเยอะ
There today.
อ่ะ ผมเอาถังมาด้วยมา
Players are charging in and unlocking Vault one.
ทางขวามีการยิงกัน โอเคครับใน site เลย กด E เตรียมตัว ยิง ถังยิงถังระเบิด นั่งยิง เต็บเคาน์เตอร์นั่งยิง เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีใน site คนหนึ่งใน site คนหนึ่งแตกคนหนึ่งครับ จัดการให้ โอ้โอ ศัตรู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 อืม มาผมขอ คราวนี้ผมต้องวิ่งไปที่ site เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเติร์ดเติร์ดเติร์ดเจอเติร์ดมาดิ กูมีอะไรดูก่อน ผมผมวางป้อมละกันไว้ โอ้ยเชี่ยแม่งแฟด เชี่ยเอ้ยไม่น่าเลยเจอแฟด เพื่อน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 ชุบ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 ผมเกิดมาแล้วเว้ย มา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  ผมใช้ jump pad ขึ้นไป โอเค ผมใช้ jump pad ขึ้นไปเลยแล้วกัน
Try again.
น่าจะโอเคกว่าครับ
That could have an immeasurable impact on the round.
<laughs> เพื่อนแม่งตกตายอีกแล้วเว้ย เกมนี้อย่าหาลอง
Electric agility.
ชุบแป๊บนึง
The Live Wires made a dazzling
ไปเลยไปเลยไปเลยชุบเพื่อนอยู่
cash out.
โอเคคราวนี้ผมก็จะ
Definitely not a defensive strategy.
ใช้ jump pad อ่าฮะ jump pad ตรงนี้ ฮึบกระโดด ดึง ฟิว ใช้ทำไมไม่รู้แต่รู้แต่ว่าแม่งเท่ โอเค อ่ะ ใน site นั้น ตัวบีปาระเบิดไปแล้วฟาวตัวโฮ โอ้โหปาระเบิดติด
Only one contestant left for the finals.
เช็ดเค เฮ้ย ตรงนั้น โชคดีที่เห็น เห็นสแกนเนอร์นะ เดี๋ยวตอนนี้ผมชุบเพื่อนก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลากเพื่อนไปชุบแป๊บนึง ชุบ เจ็ดแม่อยากขยันตายกันเด้ มาผมเอาแก๊สพิษไปละปึ๊บปายิง ตอนนี้ผมยิงกดไปก่อน เดี๋ยวผม steal ก่อน steal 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 ขโมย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  หนึ่งวิเพื่อนเกิดโอเคสวย ผมไม่ไปชุบแล้วกันเพราะเพื่อนเกิดได้ละ
Lot of action. The Big Splash just stole a cash out.
สวยครับ
A move that definitely sets the stakes higher.
โอ้ ชุบปลาตรงนี้ไว้ เฮ้ยเชี่ยแม่ง ปาระเบิดไฟมาโตโอเคปาระเบิดมาตรงนี้แล้วเราก็อ้อม ปาระเบิดอ้อมยิง สวยครับ
Stealing a cash out with ease.
เช็ดโดนเพื่อนลัดแต่ไม่หรอก
Moves reap rewards.
เอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนฮีฮีโร่ต้องมาช่วยแล้ว เชี่ยแม่ง เพื่อนกูตกแบบตาย ชุบกดนั่งยิงนั่งยิงนั่งยิงโอเคครับ step นี้ ใช้ได้ผลเสมอ
The Big Splash stole a cash out.
เดี๋ยวชุบชุบชุบ
Wow, that was a bold play.
ชุบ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  แม่งศัตรูมาไปแล้วกูไปแล้วทึบกระโดด
On top, we now have the Big Splash.
โดน steal อ่ะโอ้ ได้ไปได้ได้ได้แต้มพันหนึ่งเนี่ยถ้า
Shifting in the arena.
ถ้าสมมุติว่าเงินเราเต็มเราชนะเลย
Big Splash bagged the first cash out.
สวยครับ
They're really springboarding into this match.
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนั้นตรงนั้น ยิงสวยครับโอ้วัดได้อยู่
The Live Wires are outnumbered, but their last member has a chance to impress our sponsors here.
ผมฮิวเพื่อนก่อนผมฮิวเพื่อนก่อน จังหวะเนี้ย ผมเล่นเป็น medic นะผมฮิวเพื่อน ได้ medic ที่ฮิวตัวเองไม่ได้โคตรไร้สาระเลย จริงๆ
The Live Wires have connected with Vault two, and they're opening it.
แต่ละคลาสก็จะมี skill ที่แตกต่างกันนะเฮ้ย แต่เกมนี้ไม่ใช่ hero shooter สบายใจได้ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ข้างบนใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะผม jump pad ปุ๊บกด E jump pad ขึ้นไปอ่ะ โอเคดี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  กระโดด พังกระตก เกมนี้โคตรเท่ทางซ้ายมีตัวหนึ่ง โอ้โอ้ระเบิดระเบิดระเบิด ตาย แค่อยู่ใน smoke พอดีไม่เห็น เพิ่มเกิดละมาตัวแบกเกิดแล้วจ้า
That's a blow to the Boundless. Team wiped.
ผมรีบวิ่งเข้า site ให้เร็วที่สุดเลยแล้วกัน ฮึบกระโดด เฮ้ยตอนนี้ชนะใสๆ แม่งเราแคมป์ไอ้เหี้ยผมไปแคมป์ใน site แล้วกันนะ แอบไปแคมป์ใน site เลย หวังว่าจะไม่มีใครปาระเบิดไฟมาแค่นั้นเอง แคมป์เงียบๆไปแล้วกัน เริ่มแล้วเว้ย ไม่อย่าจบอย่างนี้ดิมันไม่หนุก ผมรู้ว่ามีสัมภเวสีวนเวียนรอบๆโอ๊ยโอ๊ย เห็นแล้วเห็นแล้ว สู้กันยังไงวะแม่งอ๋อตัวเล็กอยู่นู้น เฮ้ยแม่งตาย แม่งไอ้แพ้ในสมรภูมิตัวเองไอ้เหี้ย ไม่น่าจะขโมยเหลว แม่งเอ้ยขึ้นไม่ได้แป๊บนะ ฮึบจำแพท ฮู้ฮูทำแบบออกเทนเลยไหมปาระเบิด
The big splash made an awesome skill there.
อ้าว ชนะเหรอ เอาชนะเหรอ
Will they make this a spree, I wonder?
วีฮี วีวีวีวิว
With reduced visibility,
เขาให้ไปสองว่ะ
our contestants are looking for a midnight snack and lots of cash.
ได้ได้ได้เดี๋ยววิ่งไปสองให้
The arena has loaded, but it appears to be under construction. That should give our contestants some new places to play.
โอ้โอ
Move as the high notes have started to open vault.
ในสุดก็ได้ยิงนาที
And the ice has been broken.
แตก หนึ่งครับ
Our first elimination is in the books.
เพื่อนไม่ลาด ด้วย
I love data.
We've got some trigger-happy contestants out there today.
ให้เราไปจัดการสอง ตรงนั้น โอ้โหโดนไฟโดนไฟ
Boundless have the advantage.
อ๋อ ป้อมปืน อืม มาถึงแล้วจ้ะ เฮ้ยเชี่ยแม่ง ก็ขอบใจดีอ่ะ เชี่ยเอ้ย ชุบแล้วนะจ๊ะ
A team wipe might be in the cards if the high notes only standing member isn't careful.
โอเค โอ้ในที่สุด ไม่เด็กมาดิวตัวเองไม่ได้ไง แล้ววิดีโอตัด skill โอ้โห ผมวางนี่แป๊บกันไว้ แตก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  อะ กูร่วงเลยอ่ะจริงๆอยากจะไปชุบแต่แม่งเอ้ยไม่ได้ดู map บอกแล้วไอ้ map นี้ต้องระวัง
It's a dream
ไม่ได้บอกคนดูนะบอกตัวเองนี่แหละ
Wipe mishaps to the Boundless.
โอเค เพื่อเขาให้ไปไหนนะ ไม่รู้อะตอนนี้ผมยิง reload กระสุน
Vault three is being opened by the high notes.
พุ่งขึ้นไป ข้างบน โอเคมีคนระเบิดให้แล้ว ตรงเลขสามน่ะเนาะ เพื่อนอีกคนนึงไม่ตามมาโอ้ sniper อยู่ โอ้โอ เพื่อนให้ไปโฟร์เหรอ
Not a stale moment yet, and we just passed the midway point of this bout.
อ่า รอหน่อยก็ไม่ได้เหรอ
The tough shells are busy busting into Vault four.
เฮ้ย เฮ้ย วิ่งแล้วจ้า โอเคสวย ผมแม่นกว่าเว้ย ไม่เป็นไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ ขอซ่อนตัวกันแล้วกัน
Cash out underway thanks to the high notes.
ไม่อยากให้มันรู้ว่าผมอยู่ไหนเลยฮะ มันไปซีแน่เลย
A cash box is now ripe for the taking, as the Boundless have started a cash out.
ผมมาป่วน ผมมาป่วนผมมาป่วน ไม่ได้คิดจะสู้อยู่แล้ว แม่งเอ้ยตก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  โอเคผมเกิดแล้วตอนนี้ เตรียมระเบิดไฟมาเลยสไนด์ ทุบไอ้สัตว์ ทุบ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  เกิด เฟรม
A new event is looming, and our contestants might find that the best strategy is simply to embrace the unexpected.
เฟรมชูเตอร์ เย็ดแค่ โลกลูกโซนเฟรมไคเชอร์
The arena is primed for catastrophe as our contestants face the prospect of amplified destruction and devastation.
เย้
A harsh situation for the Ultra Rares, as they're hanging on with only one contestant in the arena.
โดนจำสแกร์เมื่อกี้ โอเคเกิด เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติ
We just entered the last thirty seconds of the match. The high notes are drilling into a vault.
โอเคผมได้ของแล้ว ตอนนี้ทำได้แค่รอฮะ โอ้ยเมื่อกี้โคตรมัน สแปมระเบิดเลย มีโอกาสที่เราจะตกรอบอยู่ แต่ก็แค่โอกาสแล้วนะ
An exhilarating match, but now our game is over.
นี่ไงชนะละ คูคู
And the Ultra Rares earn a victory. Will they